สวัสดีครับผมพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นไถนาครับผม สูตรใดครับนี่ ไถเคิ่งฮ่องครับ เหลือไว้เคิ่งฮ่อง <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง สูตรใดของเพิ่นว่า กำลังเคยเห็น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อครับ ผมก็บ่เคยเห็นครับ ไถไว้เคิ่งฮ่องครับ อันนี้เหลือเคิ่งฮ่องครับ เพิ่นไถแล้วล่ะ เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ เพิ่นไถบ่ฮอดพุ้นแล้วครับ สูตรใดของเพิ่นน้อครับ ผมบ่เคยพ้อครับ ฮ่องยาวๆ สิเห็นแต่เขาแล่นสุดหัวสุดท้ายครับ อันนี้พอดีย่างมาพ้อพอดีครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นครับ โอ้ ไถครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่นเก็บหัวงานเลยครับผม แล้วหัวงานนี่เสร็จเพิ่นก็สิไปเก็บหัวงานทางพุ้นติเนาะ ไถครึ่งหนึ่งแล้วเก็บหัวงานทางพุ้นติเนาะครับผม เออ บ่เคยพ้อ เก็บหัวงานครับผม เออ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ ผู้ใดไถแบบนี้ก็เม้นมาเด้อครับผม อยากฮู้กันครับ มันดีบ่ครับ ไถแบบนี้ มันจั่งใดครับ ผมก็บ่เคยพ้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ